อ้วนมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ แล้วก็อยากลดความอ้วนมาตั้งแต่เกิดด้วยนะคะ แต่อย่างที่คนรู้แล้วค่ะว่าลดความอ้วนเนี่ยมันยากเนอะ
สำหรับแพงนะคะไม่ได้เป็นคนอ้วนตั้งแต่เกิดค่ะใครจะไปรู้ล่ะคะว่าโตขึ้นมาเนี่ยระบบเผาผลาญมันจะ รวนได้
ดีนะคะที่บุ๊กโกะไม่ยอมแพ้ในที่สุดก็เอาชนะความอ้วนได้ผอมได้แบบนี้ด้วยสูตรผอม ชิวๆค่ะ ผอมมา
เรื่องผอมเป็นไปได้เสมอค่ะแล้วคุณน่ะจะภูมิใจเหมือนที่แพงกับพี่ปุ๊กโกะทำได้ค่ะ
บุ๊กโกะเนี่ยอ้วนมาตั้งแต่เกิดนะคะแล้วก็หาวิธีลดน้ำหนักมาตลอดทั้งชีวิตกินเรื่องอาหารคลีนออกทั้งกำลังกายอดอาหาร แล้วก็ดูดไขมันกินยาลดความอ้วน เยอะมากค่ะแต่ก็ไม่เห็นผลสักทีแถมยังกลับมาอ้วนอีกนะคะ <laughs> มากกว่าเดิมจนหยุดทานปุ๊บ โยโย่ปรับเลยค่ะ
พออ้วนเนี่ยมันก็เสียความมั่นใจใช่ไหมคะเสื้อผ้าไซส์เดิมก็ใส่ไม่ได้พอเป็นอย่างนี้แพงก็เลยไปหาสูตรอื่นๆในท้องตลาดเพราะว่าเราอยากผอมลงเร็วๆพอหาแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันจะช่วยเราได้แต่กลับกลายเป็นว่ามันหนักกว่าเดิมอะค่ะเพราะเกิดการ yoyo effect ขึ้นทำให้แพงอ้วนขึ้นหนักกว่าเดิม
แต่พอบุ๊กโกะมาเจอสูตรผอมชิวๆเนี่ยผอมจริงเห็นผลจริงเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> คือชิลมากเลยค่ะผอมลงแบบไม่ทรมานด้วยไม่ต้องอดอาหารและที่สำคัญไม่ต้องหักโหมออกกำลังกายหนักๆใช้ชีวิตแบบปกติแบบเจ้าหญิง แห่งวงการวิทยุไงคะ <laughs> 1 สัปดาห์บุ๊กโกะลดไป5 กิโล1 เดือนบุ๊กโกะลดไป15 โลค่ะและทานต่อเนื่อง 2-4 เดือน <laughs> ให้ทายค่ะลดเท่าไหร่แน่นอนเลย25 กิโลค่ะจาก130ตอนนี้บุ๊กโกะเหลือ105 กิโลค่ะ ปลื้มใจแทนไหม
ของแพงเนี่ยก็ลดเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับตัวแพงเองแพงสูง175ค่ะน้ำหนักลดไปโดยที่แบบไม่ต้องอดอาหารเลยสัปดาห์แรกเนี่ยลงไป3กิโลค่ะพอกินไปกินมาแบบลองกินแบบจริงจังดูลดลงไป5กิโลในเดือนเดียวค่ะที่สำคัญคือถ้าเรากินต่อเนื่องได้เนี่ยอย่างแพงเอง2เดือนแพงลดลงไป9กิโลค่ะ9กิโลเนี่ยปลอดภัยสบายใจเพราะว่าส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% ที่สำคัญเนี่ยไม่โทรมค่ะเพราะว่าน้ำในร่างกายเนี่ยไม่ได้ถูกดึงออกไปร่างกายก็ firm มากขึ้นเสื้อผ้าก็ใส่เล็กลงที่สำคัญคือขากับแขนแพงเนี่ยคือมันไม่ย้วยแบบเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้เป็นไขมันแผลๆเหมือนเดิมกลายเป็นว่ามันกระชับมากขึ้นเอวก็เล็กลงทำให้กลับมาใส่ชุดสวยๆได้เหมือนเดิมค่ะ
สูตรผอมชิวๆนะคะจึงเห็นผลจริงปลอดภัยอีกด้วยนะคะเพราะไม่มีส่วนผสมของยาลดน้ำหนักนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% มีผลการวิจัยนะคะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะซึ่งใช้ในวงการแพทย์และโรงพยาบาลเราจึงรับประกันความปลอดภัย
สำหรับการแก้อย่างแท้จริงเนี่ยสูตรของเราคือการเลือกแก้ที่ต้นเหตุค่ะ สูตรผอมชิวๆเนี่ยมีดีตรงไหนล่ะคะ มีดีตรงที่มีสารสกัดตัวหนึ่งค่ะ พอเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นแล้วก็อิ่มนานขึ้นค่ะ
จากที่บุ๊กโกะเนี่ยกินข้าวต้องหลายจานกว่าจะอิ่มพอทานสูตรผอมชิวๆไป เหลือจานเดียวค่ะหรือบางทีก็ไม่ถึงจานนะคะเห็นไหมคะว่าพฤติกรรมการกินของบุ๊กโกะเปลี่ยนไปกระเพาะก็เล็กลงด้วยพอกระเพาะลงเล็กปุ๊บมันก็ปรับเปลี่ยนนะคะของตัวเราให้ผอมอย่างสุขภาพดีไม่โทรมสูตรนี้มีสารอาหารนะคะแล้วก็ด้วยไม่ต้องอดอาหารค่ะซึ่งผอมจริงนะคะแล้วก็ยั่งยืน ไม่โยโย่เป็นไงคะดีตรงนี้แหละค่ะ
เห็นผลจริงด้วยกลไกการทำงานแบบ 5B แบบมีประสิทธิภาพค่ะ B แรกก็คือ Block ดักจับแป้งแล้วก็ไขมัน B ที่ 2 นะคะก็คือ Burn Burn ไขมันส่วนเกินค่ะ B ที่ 3 นะคะก็คือ Build เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อค่ะ B ที่ 4 นะคะก็คือ Break ลดความอยากอาหารให้น้อยลงค่ะ B สุดท้ายนะคะสำคัญมากเลยก็คือ Bring ค่ะ ผิวพรรณกระชับสดใสผอมแบบผิวสวยสุขภาพดี 2 in 1 เลยค่ะ
ส่วนสารสกัดเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเพราะเลิศสุดๆเพราะเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีตอบโจทย์คนอยากผอมไม่ตรงจุดเริ่มจาก African Mango ช่วยหุ่นของคุณนะคะผอมเพรียวกระชับนะคะมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งเลยนะคะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันเปลี่ยนจากไขมันกลายเป็นกล้ามเนื้อลดคอเลสเตอรอลนะคะในร่างกายลดไขมันอุดตันอีกด้วยค่ะ
เรายังมีสารสกัดสำคัญอีก 2 ตัวค่ะ นั่นก็คือกระบองเพชร และก็ L-Carnitine ค่ะ สำหรับกระบองเพชรนะคะ มีคุณสมบัติเป็นใยอาหาร เป็นทั้งแบบละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำค่ะ คุณสมบัติของมันก็คือสามารถช่วยดักจับตัวไขมัน แล้วก็สร้างเจลพิเศษ ป้องกันการย่อยสลายแล้วก็ดูดซึมไขมันด้วยค่ะ สำหรับ L-Carnitine นะคะ เป็นตัวที่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันทำให้ไขมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานค่ะวิธีการทานสูตรผอมชิวๆเนี่ยง่ายๆค่ะ แค่วันละ 1 เม็ดก่อนอาหาร 30 นาทีค่ะ
บุ๊กโกะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากลดความอ้วนนะคะแต่ไม่สำเร็จไม่ว่าจะเป็นอ้วนกรรมพันธุ์ อ้วนโยโย่นะคะรับรองเลยค่ะว่าสูตรผอมชิวๆเนี่ยปลอดภัย 100% แล้วก็ลดได้จริงด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
สูตรผอมชิวๆเรื่องผอมเป็นไปได้เสมอ
เหมือนที่บุ๊กโกะ
และแพง ทำได้
ทำได้